สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการอาจารย์หม่า WorldWide นะคะ รายการที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราว
เออ ต่างๆความเป็นมาต่างๆกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ อืม
ที่เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับ
ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ร่วมทริปทุกท่าน ทีมงานทุกคน
รวมค่ะ แล้วก็รวมถึงผู้ที่ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ อ่ะก็สำเร็จอย่างงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่นะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็เหนื่อยจริงๆแต่ว่าทุกคนก็อิ่มบุญนะ ทุกคนแฮปปี้มาก แล้วก็
ก็นับแล้วเนี่ยนะห่มห่มผ้าพระธาตุเจดีย์เนี่ย
อืม
ก็ห้าพระธาตุแล้วบ้าง
อืม
นะ ม
นะ
ี
อ่าถ้าเรารวมพระนอนองค์ใหญ่ไปด้วยนี่ก็มี
พระธาตุก็ห้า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 แห่งนะคะอ่ะหนึ่งพระนอน
อ่า อ่า
สี่พระธาตุ
อ่าหนึ่งพระนอนสี่พระธาตุ
นะหนึ่งพระนอนสี่พระธาตุ
ก็ได้บุญกันไปเต็มๆจุกๆแล้วก็ร่วมบุญอ่า
แล้วก็ แล้วได้กล่าว
กฐิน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 
กฐิน
เออ กฐินปีนี้เนี่ยที่วัด
กฐินที่ วัด
พระธาตุดวงเดียว
พระธาตุดวงเดียวห้าหมื่นบาท
เพื่อจะบูรณะเจดีย์นะครับ
ปิดทอง อืม
พระธาตุดวงเดียวนั่นแหละให้เสร็จนะครับ ท่านเจ้าว่าเขาตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จภายในปีนี้นะครับก็เราก็เลยระดมทุนกันเหมือนอย่างงานประมูลเลยนะครับเมา
ค่ะ ณวันนั้นเลยนะณวันนั้นเลยนะ
เออเมามันมากจากสองหมื่น
ค่ะ
กว่าขึ้นไปเป็น ห้าหมื่น แล้วก็ได้ทำบุญสมใจนะครับก็วัดนี้ก็เป็นวัดก้ำกึ่งนะ
ค่ะ
ที่เขาเรียกวัดที่ไม่มีศรัทธา
อืม
คือมันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ยังไง
เพราะฉะนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไปทำบุญที่วัดพระธาตุท่าดวง
อ๋อเพราะว่าวัดพระธาตุดวงเดียวกับวัดพระธาตุห้าดวงนี้ติดกันนะคะด้วยความเป็นมาเนี่ยก็คือวัดพระธาตุห้าดวงเนี่ยเป็นที่ที่ช้างของพระนางจามรีเนี่ย
ติดกัน อืม
เอ่อแต่ดั้งเดิมเนี่ยต้องบอกกันว่าเกิดมาจากในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังชนยังยังมีพระชนชีพอยู่นะคะแล้วก็มีตำนานพระเจ้าเลียบโลกนะหมายถึงว่าเสด็จไปโปรดสัตว์เนี่ยทั่วไปก็มาถึงที่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นชุมชนชาวล้วนะคะตอนนั้นเป็นชุมชนชาวล้วอพอฉันภัตตาหารเสร็จเนี่ยผู้นำชาวล้วเนี่ยก็ทูลขอของเป็นมงคลเพื่อให้ไว้เป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน
อืม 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 อ่า
ท่านก็ล้างมือนะ
อ่า
ล้างมือแล้วก็น้ำก็หยดจากปลายมือเนี่ยแล้วก็กลายเป็นลูกแก้วห้าดวง
อืม อืม
น้ำนั้นก็กลายเป็นลูกแก้วห้าดวงก็เลยว่าตรงนี้เนี่ยเขาเขาจะเรียกน้ำไคลมือแต่ว่าภาษาสวยๆเนี่ยเป็นอะไร
อืม โอ้ไม่รู้เตโชอะไรก็ไม่รู้หนึ่ง
จำไม่ได้ละนะคะ อ่ะ พูดง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่าน้ำหยดจากมือเนี่ยเป็นห้าก็กลายเป็นลูกแก้วห้าดวง
อืม
ก็ว่ากันว่าพระอินทร์เนี่ยก็เอาขันมารับไว้นะคะเอา
เอาพระอบทอง
อ่าเอาพระอบทองมารับไว้แล้ว
ก็ฝังดินไว้
ใช่ก็ฝังเป็นก็ฝังเป็นห้าห้าห้าดวงอยู่ด้วยกันนะคะชาวล้วก็อาศัยใช้กองหินเป็นหมายไว้นะคะกองหินเป็นหมายไว้ก็จะมีหินห้ากองดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีกองเป็นหมายไว้ห้ากอง
อ่านั่น
ทีนี้พอผ่านไปจนกระทั่งถึง ยุคสมัยของพระนางจามเทวีนะ
จำ
จามจามเทวีก่อน
อ่า
พระนางจะไปอ่านประวัติที่ท่าท่าท่าดวงมาพระนางจามเทวีเนี่ยท่านก็มาประทับมามาอยู่เลียบมาทางนี้แหละแล้วก็เห็นดวงแก้วแสงสว่างเนี่ยลอยขึ้นนะคะลอยขึ้นมาห้าดวงท่านก็เลยมาสำรวจดูนะตอนนั้นเนี่ยเมืองก็ถือว่าร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะพอมาสำรวจเนี่ยก็พบว่าอ๋อตรงนี้มีกองหินแล้วก็
อืม อืม อืม
คุยกับ ถามคนแถวนั้น
อ่า
จนกระทั่งรู้ว่ามีของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ไว้เป็นดวงแก้วไว้นะคะก็เลยสร้างเป็นองค์เจดีย์
อืม อืม อืม
เล็กๆครอบไว้ ห้าองค์ หลังจากนั้นก็ ผ่านไปจนกระทั่งถึง ประมาณพุทธศักราชที่สี่ร้อย สองร้อยอะไรนั่นแหละ
อืม
ก็พระนางจามรีเนี่ยก็หนีจากเมืองหลวงพระบางมา
อืม
หนีภัยสงครามมาจากเมืองหลวงพระบาง ก็ล่องน้ำมานะจนมากระทั่งมาหยุดยั้งที่ตรงเนี้ย แล้วก็ได้มีการเสี่ยงทายนะคะโดยใช้ช้างส่ง ก็ปล่อยช้างส่งเสี่ยงทายไปว่าที่ตรงนี้ควรจะควรตั้งเมืองหรือเปล่านะคะแล้วช้างเนี่ยก็ไปแสดงกิริยาห้าประการนะคือในบริเวณนี้คือประการแรกคือคูเข่านะคะหลังจากนั้นก็ คำนับนะคะส่งเสียงสีหนาท แล้วก็หมอบกราบ
อืม
แล้วก็มีอีกกิริยานึงนะขออภัยจำไม่ได้ละสรุปแล้วก็คือทำกิริยาที่เป็นมงคลห้าประการ
อืม
ก็ท่านพระนางก็เลยถือหมุดหมายว่าตรงเนี้ยจะ เอาไว้เป็นที่ที่จะสามารถทำการใหญ่ได้ละนะคะ
อืม
แล้วก็เลยมาค้นค้นพบว่าณที่แห่งนี้ ก็มีกองหินที่เป็นกองดินอยู่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นของสำคัญนะก็เลยสร้างสร้างเจดีย์ไว้แล้วช้างหลังจาก แสดงกิริยาห้าประการนี้แล้วเนี่ย ก็วิ่งไปที่ หมุดหมายกองหินอีกกองหนึ่งแล้วก็ไปล้มตรงนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นพระธาตุดวงเดียว
อืม อืม
พื้นที่ก็เลยใกล้กันวัดสองวัดก็เลยติดกันอืม
อืม
นั่นแหละ
อืมอันนี้ก็เป็น ในส่วนที่เราก็ไปทำบุญนะคือวัดพระธาตุห้าดวงก็
ค่ะ ก็เลยทำให้ไม่ชัดเจนในกรณีที่จะมีผู้สนับสนุนมีคนศรัทธาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืมอืม
มีชาวบ้านที่จะมา
อืม
ให้การดูแล
อืม
อืม
นะแล้วก็เลยร่วมทำบุญกับเขาท่านไปนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือวัดพระธาตุดวงนะก็มีศาสนสถานครบแล้วแหละเพียงแต่ว่าเสื่อมโทรมตามกาลเวลาเราก็เลยร่วมบุญ
ค่ะ
กฐินอีกทีหนึ่งโดยการที่ร่วมถวายปัจจัยนะก็รวมๆก็ได้ประมาณ
อืม
สามหมื่น บาท
อืม
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ไปแล้วก็ได้ร่วมบุญครั้งนี้ด้วยส่วนปัจจัยทั้งหลายที่โอนมาในนามของคุณก้อยหรือว่าเอาไปให้ที่อาคารเรียนนะครับ ก็ใช้จ่ายอย่างเต็มที่เลยในการร่วมบุญนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เอาไปใส่บาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยยี่สิบรูปนะประมาณนะครับ
ก็ ค่ะ
พระสงฆ์เณรหนึ่งร้อยยี่สิบรูปที่วัดพระธาตุหริภุญชัย
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็นำไปเป็นค่าที่อ่าซื้อหรือว่าไปบูชาผ้าห่มพระนะครับก็ตั้งแต่
ผ้าห่ม ค่ะ ผ้าห่มพระ ผ้าห่มพระธาตุนะคะ
อ่าผ้าห่มผ้าห่มองค์พระนอนนั้นก็ประมาณสามหมื่น
ห้าสิบสามเมตรค่ะ
นะ ประมาณนั้นนะครับสามหมื่น
ผืนใหญ่มากนะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
โชคดีนะเราไปกันเก้าสิบคนเกือบร้อยอะไรเงี้ย
เยอะ อ่าก็เลยแบบ
ไม่งั้นแบกผ้ากันไม่ไหวนะพระนอนค่ะ
อ่ะก็ทุกคนก็ happy นะครับ แล้วก็มีความสุขก็ตอบรับดีมาก แล้วก็ส่งมาว่าเออมีความสุขอยากไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทริปถัดไปเนี่ยในประเทศนะเอาในประเทศก่อนเนี่ยก็เราดูไว้คร่าวๆว่าน่าจะเป็นทางภาคอีสานนะครับ
ก็
ก็
อืม
หมุดหมายที่เราตั้งไว้ก็คือพระธาตุพนมนะครับ แล้วก็ยังไงรอติดตามรายการใน ทาง Facebook และกันฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงของอาจารย์หม่า WorldWide นะครับ ก็ดูว่าเราจะอัปเดตยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่ะส่วนอีกหนึ่งโปรแกรมที่วางกันชัดเจนแล้วมีกำหนดการเรียบร้อยแล้วก็คือการไปทัวร์อินเดียนะครับ นี่ก็ไปตามรอยบุญท่านอาจารย์
อืม
ก็อีกเช่นเดียวกันเหมือนกับที่เราไปที่ที่ที่ลีนี่แหละนะครับ กินอยู่ดี กินดีอยู่สบายนะครับ
อืม
ความรู้หรือว่าในการให้ความรู้ในการปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยครบต้องครบถ้วนถูกต้อง
ค่ะ
โดยกูรูโดยผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเลยนะครับ อย่างอย่างที่ลีเนี่ยเราก็ได้เจ้าวาดวัดพระธาตุห้าดวง
ค่ะ อืม
มาเป็นคนพาเราทัวร์ลี้ทั้งหมดเลยนะในในในพื้นที่ลี้นะครับ
นำทุกครั้งนะคะอืม ค่ะ
ส่วนในลำพูนเองก็ได้ลอง เจ้าคณะจังหวัดลำพูนมานะครับ มาเป็นประธานมาเป็นทำพิธีให้เรา
ท่านก็นำห่มผ้าที่พระธาตุหริภุญชัยนะคะแล้วก็
เหมือนกัน
ที่แล้วก็รอยพระบาทนะรอยพระบาทโยนกเนี่ย
อืม อืม
ที่เราพาไปเนี่ยเราจะได้เห็นว่าหลายๆท่านน่าจะจำกันได้นะคะ ท่านอาจารย์เนี่ยเคยบอกว่าจะร่วมบุญที่เคยร่วมบุญกับ
อืม ใช่ใช่
เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
ว่าจะสร้างมณฑปครอบนะคะ
อ่า
ครอบมณฑปครอบรอยพระบาทฉัตรทองคำเหรอคะโอเค
สร้างฉัตรทองคำ อ่า
อ่า
ก็เราก็ทำบุญแล้วตอนนี้ฉัตรทองคำก็ประดิษฐานไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็ส่วนหนึ่งก็เงิน
ค่ะ แล้วเดี๋ยว
ก็การทำบุญของท่านอาจารย์แล้วก็พวกเรา
เดี๋ยวยังไงคอยติดตามภาพแล้วกัน เพราะว่ามณฑปเนี่ยอยู่ในอยู่เอ่อข้างนอกเสร็จแล้วนะคะ
อืม
ด้านในเนี่ยก็คือกำลังวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ซึ่งจะเป็นจิตรกรรมแบบร่วมสมัยนะ
อืม
เพราะว่าได้ไปฟังช่างที่ที่ทำงานอยู่เนี่ย
อืม
ช่างก็บอกว่าชี้ไปคนข้างๆว่าคนนั้นออกแบบนะคะ แล้วก็ลักษณะการออกแบบเนี่ยจะเหมือนกับเทวดามาล้อม
อืม
แล้วก็ข้างบนโดมเป็นท้องฟ้านะคะแล้วก็เทวดาก็จะโปรยดอกไม้ทิพย์ดอกไม้สวรรค์ลงมายังพื้นโลกนะ
อืม อืม
ซึ่งรองรับด้วยบึงบัว
อืม
สวยงามจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนั้น
อืม
ใครอยู่แถวนั้นนะ เมืองลี้ก็น่าไปนะคะ
อืม
เอ่อ วัดที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดตรงมณฑปนั่นก็น่าไปนะคะ แล้วคุณหมอยังมีโอกาสได้ไปแวะที่พระธาตุอินแขวนจำลองด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
อืม
อ่ะนะครับอ่ะส่วนเมื่อกี้นี้ที่คุยค้างไว้นะครับในทริปต่อไปที่เป็นทริปต่างประเทศนะครับก็คืออินเดียนะกำหนดการก็คือวันที่ยี่สิบห้ากุมภานะครับ
ค่ะ
ก็จำนวนอ่าแปดคืนเก้าวัน
แปดคืนเก้าวัน
เออ
แล้วโดยตามกำหนดการเนี่ยก็คือท่านที่ต้องการจะบวชนะคะ ไม่ว่าจะบวชขาวบวชชีพราหมณ์ หรือจะบวชเป็นชีเลยนะคะโกนผมเลย
อืม
ก็เราจะบวชตั้งแต่ไปไปถึงเราจะบวชเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาก็จะตามกำหนดอ่ะ
อ่าแล้วเราก็ ค่ะ แล้วก็เราก็จะไปแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปสี่สังเวยในฐานะนักบวช
อ่า ใช่ ใช่
เพื่อที่จะได้มีโอกาสไปสวดมนต์
แสวงบุญใช่
นะคะไปสวดมนต์ในทุกๆที่
อ่า
อืม
ก็ถ้ารายละเอียดมันเยอะมากนะครับ แล้วก็อย่างที่ป๋าบอกนะแปดคืนเก้าวันเนี่ยไปตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภากลับมาห้ามีนานะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงระหว่างเนี้ยรายละเอียดในการเดินทางทั้งหมดเนี่ยเราลงไว้ในโน้ตของกลุ่มนะครับ เฉพาะท่านที่สนใจพอดีไม่ได้แปะโน้ตในทั่วๆไปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือไป add ไลน์ก่อนนะครับ เป็นไลน์กรุ๊ปของอินเดีย ถ้าสนใจอยากไปด้วยกันนะครับ ก็ให้รีบๆติดต่อมานะครับ ถ้าไม่เยอะเราจะจำกัดแค่ประมาณ สามสิบ ท่านนะครับ ถ้าเต็มมากกว่านั้นแล้ว ถ้าไม่ถึง หกสิบ นะครับ เราก็จะไม่จัด
อืม
กลุ่มที่สองนะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ บัสหนึ่งคันสามสิบคน
หนึ่งคันก็ประมาณ สามสิบ คนนี่แหละ เต็มที่ได้ประมาณสักสามสิบสองนะครับ
อืม
ถ้าเกินกว่านั้นนะครับ ถ้าคุณมาช้าคุณก็อาจจะหมดสิทธิ์ไปนะครับ
ก็ต้องเป็น waiting list ไป
อ่า เพราะฉะนั้นป๋าขออย่างน้อยถ้าตั้งใจจะไปจริงๆแล้วก็ add ไลน์กลุ่มเข้ามาแล้วก็ติดต่อมาบอกกล่าวกันนิดนึง เราจะได้จัดพื้นที่ให้แล้วเราก็จะได้วางแผนให้ว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการจะบวชนะคะ ก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของการบวชนะคะเหตุผลเพราะว่าก็จะเตรียมเครื่องอัฐบริขารกับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่นู่นเลยนะคะ
เออ อ่า อ่า ใช่ใช่ที่สำคัญเนี่ย
เราไม่ต้องเอาอะไรไป
ที่มัน
สำคัญคือสวดมนต์
มันเยอะไหมที่มันเยอะนี่นะค่าบวชที่เราแพงเพราะว่า
ยังไงคะ อืม
เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเหมือนพระนะเราจะมีจีวรชุดเดียวไม่ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเปลี่ยนทุกวันและเราไม่มีเวลาซัก
โอเค อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเราก็จะมีจีวรให้ เป็นชุดชุดเนี่ยสำหรับเปลี่ยนเนี่ยก็เยอะกว่าปกติ
อ๋อเข้าใจได
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นค่า หนึ่งชุดหนึ่งก็ป้ระมาณเกือบเกือบสองพันแล้วอย่างเนี้ยมันก็มันก็ถัวๆกันไปนะครับ
อืม อืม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  อืม
เพราะฉะนั้นค่าบวชก็จะมี
เพราะงั้นก็จะไม่มีเวลาซักจริงๆอืม
เออมันไม่มีเวลารอให้แห้งอย่างนี้ก็ไม่ได้นะแล้วจะใส่
อืม
หลายวันก็คงไม่สะดวกนะครับแล้วเดี๋ยวไม่ชำนาญนะเลอะเทอะบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่งาม
<laughs> โอเค ค่ะ ค่ะ เออ
ก็เอาอยากรู้รายละเอียดก็ add ไลน์กลุ่มเข้ามาแล้วกันแล้วก็มาถามเรื่องราคาเรื่องรายละเอียดยังไงนะครับเอกสารในการจะขอวีซ่ามีอะไรบ้าง
อืม
แต่ป๋าอยากให้แจ้ง confirm มาก่อนว่าใครจะไปเนี่ยช่วยยืนยันป๋าหน่อยว่าไปไปแน่แล้วก็เดี๋ยวป๋าจะได้ติดต่อไปเพราะว่าเราจะต้องเรียกเก็บเงินมัดจำเพื่อจองตั๋วเครื่องบินก่อนนะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยหลังจากโควิดมาเนี่ยตั๋วเครื่องบินมีราคาที่มันค่อนข้างสวิงเยอะนะครับ
ใช่ใช่
บางทีก็แพงสุดโต่งไปเลยนะครับอย่างเช่นค่าตั๋วเครื่องบินล่าสุดที่เราเช็คมาเนี่ยถ้าอยู่ในช่วง high season เนี่ย ไปกลับก็จะประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ละ
อื
ถ้านั่งการบินไทยนะ
ม ค่ะ
ไม่ได้ไม่พูดถึงแอร์เอเชียเราก็อยากจะให้เดินทางสบายเราก็เดินทางกับการบินไทยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการขนของ
อืม
เรื่องอาหารเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ยเราก็จัดสรรให้เป็นดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไปก็เครื่องบินการบินไทย
อืม
รถที่ใช้ระหว่างทางแล้ววันนี้เราซ้อมกันแล้วนะครับลองนั่งรถ
ซซ้อมแล้วเหรอคะ
เนี่ยเส้นซ้อมไปเมืองลีเนี่ยนั่งรถกันแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันทรมานมากนะถ้ารถไม่ดีเนี่ยนะครับ
อ๋อ <laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นรถเราก็สั่งมาจากเกากาตานะครับเป็นรถวอลโว่ใหม่นะครับสำหรับ
อืม จะให้เป็น รถปรับอากาศแบบข้างนอกร้อนข้างในก็ร้อนไม่ได้นะ <laughs> โอเค
เออเออไม่ได้นะรถอย่างดีนะครับที่นอนอย่างดีแล้วก็อาหารสำคัญนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางท่านกลัวว่าไปอินเดียแล้วจะอาหารทานไม่ได้เนี่ย
อ่าท้องเสียอะไรเงี้ยนะเสาะท้อง
อ่าเราก็มีการเสริมเมนูพิเศษแล้วก็มีมีทีมแม่ครัวจากทีมไกด์เนี่ย
ค่ะ จัดไปเลยอืม
เขาจัดการอาหารให้ก็ถือว่าไปคล้ายๆหรือว่าไปสบายเหมือนท่านอาจารย์หมาแล้วกันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตามรอยทั้งทีก็ตามให้มันถูกต้องเลยแล้วกันแล้วก็ได้บรรยากาศเดียวกันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ป๋าบอกนะถ้าคนที่ตั้งใจไปบวชเนี่ยหนึ่งคือได้อุปัชฌาย์หรือว่าได้บวชกับพระธรรมโพธิวงศ์อันนี้สำคัญคือ
อืม ค่ะ
คนที่บวชให้พระอุปัชฌาย์เนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญมากนะครับสองคือไกด์หรือว่าคนที่บรรยายให้ให้ความรู้เราเนี่ยก็คือพระธรรมทูตที่จะบรรยายทำให้เราเนี่ยก็คือเราล็อกตัวหลวงพ่อน้อยไว้ซึ่งเป็นกูรูเป็นผู้รู้เรื่องของ พระพุทธเจ้าแล้วก็ศาสนสถานต่างๆในอินเดียเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ท่านเล่าอะไรก็สนุกนะอืม
แล้วก็ สนุกมากได้แล้วก็นำประกอบพิธีกรรมได้อย่าง เข้มขลังแล้วก็ครบถ้วนนะครับหลวงพ่อเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็ปราณีตกับทุกอย่างใช่นะครับมีโอกาสนะครับนานๆนะครับจะได้ไปกันอย่างนี้นะครับจริงๆโปรแกรมนี้เราตั้งใจไปพร้อมท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์วางแผนไว้ให้เราตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเราพอท่านอาจารย์ป่วยเราก็เลื่อนมาแล้วก็เลยไม่ได้ไปทีนี้พอท่านอาจารย์ไม่อยู่แล้วเราก็เสียดายแหละก็อยากให้ทุกคนไปเห็นในสิ่งที่ท่านอาจารย์สร้างไว้
ค่ะ เคร่งมาก อืม
แล้วก็ครั้งหนึ่งนะเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกว่าการที่พาบุพการี ผู้มีมีพระคุณไปเนี่ยพ่อแม่ไปได้เนี่ยก็จะยิ่งเป็นการดี
อืม
นะครับก็เหมือนกับเขาบอกว่าพาพ่อแม่ไปให้เห็นธรรม และการที่ไปที่นู่นเนี่ยก็อย่างคำเหมือนที่บอกไว้ในพระไตรปิฎกนะอย่างน้อยก็ปิดทางที่จะไปนรกภูมิแล้วก็มีโอกาสได้ไปสวรรค์หรือว่ากลับมาเกิดใหม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่ชาวพุทธทั้งหลายหรือ หลายๆคนล่ะเท่าที่ป๋าสัมผัสนะเวลาไปแล้วเขาจะเห็นสัจธรรมอะไรที่มัน มันหลายๆอย่างบางครั้งสิ่งที่เขาพูดมากับสิ่งที่เราเห็นมันไม่เหมือนกันพอไปเห็นด้วยตาตัวเองแล้วมันจะเกิดความศรัทธามันจะเกิดความ
อืม ปิติอีกแบบนึง
เชื่อมั่นเออแล้วมันก็จะ มันทำให้เราตั้งใจมากขึ้นนะเหมือนที่อาจารย์บอกการเดินทางการหาความรู้พวกนี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงทัศนคติพอทัศนคติเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีปุ๊บชีวิตเราก็จะดีขึ้น อันนี้เป็นธรรมดาการเดินทางจึงเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อ่ะฝากไว้สองเรื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องด่วนอีกหนึ่งเรื่องปิดท้ายนะครับอันนี้สำหรับคนที่เรียกร้องมานะครับก็คือมีหลายหลายคนตั้งแต่ท่านอาจารย์ไม่อยู่เนี่ยท่านอาจารย์ก็เตรียมเรื่องแซกีไว้ให้พวกเราอยู่แล้วนะครับถ้าคนที่มั่นใจคนที่เชื่อถือในวิชาความรู้ของท่านอาจารย์นะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านอาจารย์เตรียมไว้เนี่ยก็มาขอป๋ากับคุณหมอหลายทีแล้วว่าอยากจะทำอยากจะทำเมื่อไหร่จะทำทุกทีนะครับ ตอนนี้เรากำหนดฤกษ์ดีนะครับวันที่เก้าเดือนเก้านะครับก็จะเปิดทำแซกีให้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อป๋ามาได้สอบถามมาได้ว่าตรงไหนอยากทำตรงไหน นะข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะครับที่เบอร์ ไลน์ ไอ ดี นะ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก นะครับจะได้สอบถามความคืบหน้าแล้วก็จะได้เตรียมตัวทันนะก็เหลือเวลาอีกประมาณสักสองอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนะครับก็จะได้จัดการให้
อืม
อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ